งานแก้แขนยาว แบ็คกราวด์ดุดัน สวัสดีครับ ช่างนัทสักลายสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร มื้อนี้มาพ้อกับงานแก้แขนพี่อาร์ตครับผม ร้านพัดก่อสร้าง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีครับผม ก็โอ้ หลายรอบแล้วเด้ครับ แขนเนี่ย เพราะว่างานเก่าตรงท่อนแขนอ้ายเพิ่นนั่น ด้านนอกกับใต้ท้องแขนนั่นเก่าเป็นซามูไรครับผม อันนี้สิเป็นครีมชาเนาะครับ ก็หมักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วก็กรรไกรตัดออก เทคนิคผมก็คือสิเอาไม้ไอศกรีมครับ แต่เป็นไม้เด้อ บ่แม่นเป็นพลาสติก แบบมันย่อยสลายได้ ถึงสิโดนปานใดก็ซ่างมันเนาะครับ ตัดเคิ่งแล้วมันค่อยขูดๆ ออก แล้วก็เอาแอลกอฮอล์เช็ดออกครับ มันจั่งหล่อน เทคนิคเข็มมื้อนี้ก็สิเป็นเข็มเดิน เอ้ย เข็มแพครับ เบอร์ 13 เข็มโค้ง เป็นเข็มอีลิทครับผม ส่วนไฟก็ 6.5 เป็นเครื่อง WJX ครับผม ก็เหมือนเดิม ปล่อยเข็มก็ 2 ถึง 3 มิลครับผม ก็ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ๆ ก็ฟังดีๆ เด้อครับ เห็นทักแชทไปถามอยู่ว่า ปล่อยเข็มจักมิลจักมิล ใส่ไฟเท่าใด ผมก็ปวดหัวอยู่ครับ <laughs> ก็เว้าทุกคลิปเลยครับ ก็ยังเข้าไปถามในแชท ผมก็งงอยู่ ถ้าเรื่องปล่อยเข็มกับใส่ไฟเนี่ย เบิ่งมาฟังเอาอยู่นี่แหละครับ ผมสิปันเทคนิคแบบทุกรอบทุกคลิปนั่นแหละครับผม ส่วนสีก็สิเป็นสีอีเทนอลครับผม อันนี้จะเป็นการมาเก็บงานอยู่ตรงแขนครับ มันมืดเด้อันเก่าอะ มานี่สิมาแยกให้มันเป็น เฮ็ดให้มันคมขึ้นว่าซั่น พี่อาร์ตว่าก็ได้ ก็ให้มันแยกชัดๆ ครับ อันช่างนัทว่าซั่น ก็เอาขาวมาไล่ให้มันตรงครับผม แล้วก็ไล่ให้มันแบบว่าดรอปให้มันความดำอันอืดลืดอาลาดให้มันมีแบบ มีดำมีขาวนะครับ มองให้มันแบบเป็นมิตินะจักหน่อย อันมันดำคือๆ กันหลายเขาเอิ้นงานแบนเนาะครับ จักสิว่าจั่งใด อันนี้ก็มาเฮ็ดให้มันขาวขึ้น พี่อาร์ตว่ามันจั่งสิชัดว่าซั่นว่า ก็แม่นอีหลีว่าซั่น อันนี้ก็เป็นตรงงานแก้ครับผม เนี่ย ตรงน้ำครับ สาดฟงออกมาใส่หางปลาตัวสีแดงข้างล่างน่ะ ปลาส้มครับ หม่องเนี่ยเป็นปลาตัวสีส้มครับผม แดงๆ ออกส้มๆ ดอกครับผม ก็มันเป็นงานเก่าเนาะครับ หม่องน้ำเนี่ยก็เลยต้องการให้มันขาวว่าซั่น พี่อาร์ตว่าก็ขาวละสาดใส่เลยครับน้ำอะ ก็ดำดันออกมาแหน่จักหน่อยหม่องโคน แล้วก็เอาดำตัดหม่องโขดหินนั่นแหละครับ สิเป็นตัดช่องไฟหม่องโขดหินครับ มื้อนี้แยกให้มันเป็นชิ้นเป็นส่วนเป็นสัดเป็นส่วนไป ก็เน้นปลอกแขนตรงใต้ท้องแขนครับ มื้อนี้ครับ มาเอาเกล็ดปลาตรงแขนท่อนบน แขนท่อนบนนี่ ปลาคาร์ฟตัวสีน้ำเงินนี่ ทับรอบที่ 3 แล้วเด้ครับนั่น เพราะว่างานเก่าซามูไรนี่ดำแฮงครับผม บาดนี้มันก็เลยต้อง โอ้ย ต้องซ้ำหลายรอบแล้วครับ รอบที่ 3 เนี่ยมัน ตรงเฉพาะปลาคอ เอ้ย ปลาคอ <laughs> ปลาคาร์ฟครับ เห็นบ่ ตัวเทิงๆ เนี่ย ก็เป็นรอบที่ 3 นะครับ เก็บงานไปเรื่อยๆ เนาะ เป็นงานแก้เนาะ ต้องใจเย็นๆ นี่ครับ แต่ผู้ใดบ่ใจเย็นหรือบ่มาดุนี่ บ่มีความอดทนนี่ โอ้ บ่ได้แขนใหม่แท้ๆ ครับผม ไม่ได้เปลี่ยนชีวิตใหม่แน่นอน ก็สักไปเรื่อยๆ ครับเนี่ย พี่อาจสักทั้งผัวทั้งเมียครับผม ส่วนเมียกับพี่จอยครับผม ก็ครึ่งหลังเกอิชาหน้างามๆ นั่นแหละครับ ที่มาเก็บสีอันใบพัดรอบล่าสุดนั่นแหละ หลังล่าสุดนั่นแหละครับ พัดสีฟ้าสีน้ำเงินเด้ครับ เป็นเกอิชาครับ ครึ่งหลัง เดี๋ยวสิมาต่อให้เต็มหลังอยู่ครับ พี่อาจว่า ที่สำคัญที่ขาดบ่ได้เลยก็แฟนเพจแฟนตัวยงทุกท่านครับผม ที่เข้ามากดคอมเมนต์ให้กำลังใจช่างนัทอยู่ซุมื้อซุเว็นเลยครับ ซุมื้อซุเว็นเลยครับผม ขอบคุณมากๆ ครับผม เริ่มหนาวเลยนะครับ ทางนี้ดูแลสุขภาพหน่อยเด้อ ไปวิ่งยามมื้อเช้านี่หนาวเด้อครับ เริ่มแตกแล้วครับ ผิวแห้งเด้อผมก็ได้ สิเป็นงูเหลือมงูสิงเลยเด้อครับ ขากับแขนก็ได้ ทาครีมเลยเด้อ ผู้ใดไปคุยแส่คุยสาวก็ได้ <laughs> ดูแลสุขภาพนำครับ บ่แม่นหยังดอก การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ บ่มีผู้ใดไข้ป่วยแล้วก็ไปเฮ็ดงานแซ่บม่วนหรอกครับ ทุกอาชีพหรอกครับ บนโลกใบนี้ ถ้าป่วยนี่เฮ็ดงานบ่แซ่บหรอกครับ เว้าตรงๆ โลดเนาะ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ยศ แทททูอาร์ตออลนิวครับผม ที่แนะนำผลิตภัณฑ์ม่อนอิง ดูแลหลังสักครับผม เอ้า ถ้าเสร็จหล่วยแบบนี้ก็ถือว่าแล้วครับผมเนี่ย ปลาตัวด้านบนครับ มีสองหล่วยครับ นี่หล่วยด้านล่าง ที่แนะนำครีมชาเนาะ ไอ้ครีมดูแลหลังสักครับผม ลดอาการคันครับผม นี่พี่อาร์ตคนที่สักไปนี่ก็บอกคือกันครับว่า อันมันบ่ค่อยคันแหมครับ อันช่างนัทว่าซั่น อันบีแพนเทนเฟิร์สเอดก็ดีอยู่เด้ช่างนัทว่าซั่น แต่ตัวนี้ดีกว่าอีกว่าซั่น ลอก